สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro และก็เกมคาบาลออนไลน์นะครับวันนี้จะมาเปิดอัปเดตสวมใส่ให้ดูนะครับแล้วก็นอกจากจะมาเปิดอัปเดตสวมใส่ให้ดูนะครับจะมาบอกว่าเราสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวละครของเราเนี่ยได้โดยวิธีใดบ้างนะครับเริ่มจากดูสวมใส่ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของสร้อยนะครับผมจะไล่จากบนลงล่างนะสร้อยจะเป็นสร้อย โอพีเดียนะครับ amulet เป็น cri 16นะครับ Chaos อัปเกรด11นะครับ แหวน Critical Ring บวก4ครับแหวน Ring of Luck บวก4แหวน Awake Thailand ครับแหวน Tempest Ring หัวจะเป็นหัว cri rate 8% นะครับ cri damage 54% EX 2 DY 11นะครับคอบวก18นะครับ มอเตอร์ไซค์เป็น RW 3นะครับ cri 46 EX 2 DY 10นะครับ ชุดคุมนะครับเป็นคุม Fighter Palladium นะครับเข็มขัดเป็นเข็มขัดไฟบวก18นะครับ ดาบนะครับจับเหมือนกันทั้งสองข้างก็คือเป็นดาบ Master Arcadium Blade นะครับบวก18 cri rate 8% แล้วก็ cri damage อีก 52% นะครับ EX 2 DY 10 ทั้งสองข้างเลยนะจะเหมือนกันนะครับเสื้อจะเป็นเสื้อ Master Arcadium นะครับของ Blade บูตตันนะครับ Off Max cri 3ลูนะครับรวมแล้วก็ได้เป็น Max cri 10% นะครับ EX 2 DY 10 ครับ มือนะครับมือเป็นมือ Six Master นะครับบวก18บูตตันเหมือนกันนะครับ EX 2 DY 10นะครับ Off Max 1รู Off M 2รูนะครับเท้าเป็นเท้า Craftman 6นะครับ Off M 3รูบูตัน EX 2 DY 10นะครับ ตุ้มหูนะครับสองข้างจะเป็น Vampire Earring บวก9ข้างหนึ่ง Chaos 11นะครับแล้วก็ Earring of Guard บวก9 Chaos 11 เหมือนกันนะครับกำไลเป็นกำไลเจาะเกราะนะครับ M 1 21ทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็มี Chaos Upgrade เนี่ย8นะครับทับ15 charm เป็น charm Amber Charm นะครับบวก7ขนดำบวก13ครับทาริสบวก10แล้วก็ขนทองบวก13ครับ และ ถัดไปนะครับจะเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็ stat ตามที่เห็นนะครับ ผสมปนเปนไป <laughs> แล้วก็ถัดไปจะเป็นในส่วนของ costume นะครับ costume ชุดนะครับจะเป็นเจาะเกราะ30แล้วก็ rate 6นะครับ costume มอไซค์นะครับจะเป็นครับ Epic Craft คี9นะครับ off เป็น cri 2รูแล้วก็เจาะเกราะ1รูครับ costume ปีกนะครับเป็นครับ cri 11แล้วก็ซอส amp 2รู cri damage 1รูนะครับอันนี้คือในส่วนของสวมใส่นะครับต่อไปไปดูที่ stat ตัวละครกันบ้าง stat ตัวละครโดยทั้งหมดนะครับจะแบ่งเป็น ATK stat นะครับ Def stat แล้วก็ stat อื่นนะครับตัวละครตัวนี้นะครับที่ไม่ได้ buff อะไรเลยนะไม่ได้ buff อะไรเป็นเลขยืนเหมือนครับ Attack Ability หรือว่าเลขแดงที่เราเรียกกันเนี่ยนะอยู่ที่ 25,000 ครับส่วน Defense Ability หรือว่าเลขฟ้าเนี่ยอยู่ที่ 34,000 นะครับเกือบ 35,000 เนาะ อันนี้จะเป็น stat โดยรวมของผมนะครับ ตัวละครตัวนี้นะครับหลักๆเนาะค่าที่เราโฟกัสนะครับในเกมคาบาลเนี่ยจะอยู่เรื่อง Critical Rate Critical Damage นะครับแล้วก็ค่า amp นะครับหลักๆอยู่ 3 ค่านี้นะครับ เนื่องจากตัวละครผมนะเป็นตัวละครสายลงดันนะครับเป็น Blader สายลงดัน จะพยายามดัน Critical Rate เนี่ยให้สูงเข้าไว้นะครับ ตอนนี้เป็น 70/75 เวลาผมลงดันจริงก็คือจะกดยาตลอดนะครับ ยาที่ผมกดเนี่ยจะเพิ่ม Critical Rate 5%ดังนั้น เวลาลงดันก็คือจะได้ Critical Rate อยู่ที่ 75%นะครับ ส่วน Crit Damage อยู่ที่ 430 นะครับ พอกดยาเข้าไปนะก็จะอยู่ราวๆ 440 450 แถวๆนี้แหละนะครับ ส่วน Sword Amp นะครับจะอยู่ที่ 142% อีกค่าหนึ่งที่ทำให้เลขแดงสูงนะครับก็คือจะเป็นค่า penetration หรือว่าค่าเจาะเกราะนะครับอยู่ที่ 502 หน่วยนะครับ อันนี้จะเป็น stat ตัวละครนะครับหลักๆที่เราดูกันในส่วนของเลขแดงนะครับ ส่วนของเลขฟ้าก็ตามนี้เลยนะครับ เป็น Blade สายหลบนะครับ เล่น DEX นำอัพ DEX อยู่ที่ 900 900 กว่านะครับ Strength กับ INT เนี่ยแค่พอใส่ชุดกับอาวุธได้ นอกนั้นลง DEX หมด อันนี้คือ Blade สาย DEX แล้วก็เป็น Blade สายลงดันโดยเฉพาะแทบจะไม่ลง war เลยนะครับ หรือจะบอกว่าไม่ลงเลยก็ได้นะครับ ถัดไปจาก stat ตัวละครนะครับ ต่อไปจะพูดถึงความแข็งแกร่งนะครับของตัวละครในเกมคาบาลนอกจากสวมใส่ เราสามารถหาความแข็งแกร่งได้จากอะไรอีกนะครับ เริ่มจากอย่างแรกเลยนะครับ Passive Skill Passive Skill นะครับ ในแต่ละอาชีพจะเรียนไม่ค่อยเหมือนกัน จะเรียนต่างกันไปนะครับ ขึ้นอยู่ว่าเป้าหมายของเราเนี่ย เราเล่นไปเพื่ออะไร เล่นไปเพื่อลง war เล่นไปเพื่อลงดัน หรือว่า เน้นไปที่หลบหลีก เน้นไปที่อะไรเงี้ยนะครับ ส่วนตัวของผมนะครับเป็น Blader สายหลบอย่างที่บอกนะ การเรียน Passive จะเรียนดังนี้นะครับ ก็จะมี Defense นะครับ Defense เล็กนะ มี Attack เล็กครับ Attack ใหญ่ Defense Rate เล็ก หรือว่าหลบเล็กนั่นแหละนะครับ มี Defense ใหญ่นะครับ แล้วก็มีหลบใหญ่ หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ยทำไมเรียนแปลกนะครับ ในส่วนตัวของผมผมบอกแล้วว่าเป็น Blader สายลงดัน pure นะ แทบจะไม่ลง war เลย ดังนั้นจะไม่เรียนเลือดนะครับ ส่วนมากเพื่อนๆจะเรียนเลือดกันใช่ไหม ผมมองว่าสำหรับ Blader สายลงดันแล้วนะครับ เลือดเนี่ยเป็นอะไรที่แทบจะไม่จำเป็นเลยนะครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วก็คือเลือดอ่ะอยู่ที่ 10,000 คือมันเยอะมากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยลบเลือดออกเลือกเรียนเป็นตามนี้นะครับ อันนี้คือ Passive ต่อไปนะครับ สิ่งที่เพิ่มความแข็งแกร่งให้ตัวละครเราก็คือเป็นในส่วนของ rune นะครับ rune ที่ผมเรียนหลักๆตอนนี้นะ ผมจะพูดถึงแค่ Essence Rune แล้วกัน เพราะว่า Bane Rune เนี่ยไม่ได้เรียนเลยนะครับ มีอยู่แค่นี้ Essence Rune นะครับ จะเป็น rune ที่เพิ่ม stat ให้กับตัวละครเราก็คือเรายิ่งเรียนได้เยอะเท่าไหร่นะครับ มันจะยิ่งดีต่อตัวละครเราเท่านั้นนะครับ ก็มี Attack Rate ครับ Defense Rate Rune Dex นะครับ Strength Int นะครับMax ดูดเลือด Defense Attack นะครับ ดูดเลือด Max Critical Critical นะครับ Sword Amp HP นะครับ Mana ดูด Mana Damage Reduction ปฏิเสธ ACC หรือว่าปฏิเสธความแม่นยำนะครับ การล้มนะครับ แล้วก็มี ACC มี Defense Rate ขั้น 2 นะครับ ปฏิเสธเจาะเกราะ แล้วก็ Crit Damage ขั้น 2 นะครับ ยังเหลืออีกหลาย ๆ rune ที่ยังไม่ได้เรียนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ rune ที่สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวละครเราได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อจาก rune นะครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ Overlord Overlord นะครับคือตัวละครที่มีเลเวลตั้งแต่ 200 ขึ้นไปนะครับ จะสามารถอัพ Overlord ได้นะครับ Overlord จะมี 2 หน้า ผมบอกเลยว่าใครที่ยังเวลไม่ถึง 200 นะครับ รีบๆซะ เพราะว่าในส่วนของ Overlord เนี่ยจะเพิ่ม stat ขึ้นมาเยอะมากๆนะครับ ตอนนี้ตัวละครผม Overlord อยู่ที่ 71 นะ หน้าที่อัพได้ก็ทั้ง 2 หน้านะครับ ในส่วนของหน้า Attack ที่ผมได้ก็จะเป็นนี่นะผมอัพตามนี้ผมอัพ Attack เต็มนะครับ อัพคีมาเต็ม แล้วก็ตรงนี้น่าจะใกล้เต็มแล้วอีกนิดหน่อยนะครับ ในหน้า Attack จะได้เป็นคี8%นะครับ Add Damage 10 Penetration หรือว่าเจาะเกราะเนี่ย10นะครับ Attack 45 แล้วก็ไม่คิด Resist Crit Rate เนี่ย3%นะครับ ในส่วนของหน้า Defense ผมอัพสายนี้ สายนี้อัพถึงการ stun นะครับ แล้วก็สายนี้รอ Overlord ถึง 80 จะอัพตรงนี้ได้นะครับ stat ที่ได้จากหน้า Defense ก็จะมี Defense 50 นะครับ ปฏิเสธ ACC เนี่ย 250 ปฏิเสธเจาะเกราะนะครับ 25 Damage Reduction 25 นะครับ การล้ม 10 การถอยหลัง 10 แล้วก็การ stun อีก 10 นะครับ อันนี้ในส่วนของ Overlord นะครับ คือที่ผมต้องนำ Overlord ขึ้นมาเพิ่มเพราะอะไร เพราะว่าการเก็บเลเวลเนี่ยเป็นในส่วนที่เราทุกคนสามารถทำได้ คือเราไม่จำเป็นจะต้องไปเสียเงินทำเยอะแยะมากมาย เราแค่เล่นไปเรื่อยเก็บไว้ไปเรื่อยเราก็สามารถทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเลเวลเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมากๆในการอัปเกรดตัวละครตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับ ต่อจาก Overlord เป็นอะไรนะครับ ต่อจาก Overlord เป็นปีกนะครับ หลายๆ คนไม่ชอบลงดันปีก ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบลงดันปีกเลยนะครับ มันมีช่วงหนึ่งที่ผมเลิกเล่น Cabal PC ไป Cabal Mobile และไม่ได้ลงปีกเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้แบบซื้อ Apple มาเพื่อที่จะกด EP ปีกนะครับ หลังจากที่เลิก Cabal Mobile มาสักพักหนึ่งก็มาเล่น Cabal PC รู้สึกว่าปีกตัวเองเนี่ยน้อยมากนะครับ และมันมีดันปีกมาใหม่นะครับ แล้วก็ดันปีกใหม่เนี่ย คนที่จะลงได้จะต้องปีกถึงเลเวล 200 หรือพูดง่ายๆคือปีก rare ขั้น 100 นะครับ ถึงจะสามารถลงดันปีกใหม่ได้ ผมก็เลยแบบกระเสือกกระสน พยายามอัพปีกตัวเองเนี่ยให้ขึ้นถึงเลเวล 200 ให้เร็วที่สุดนะครับ ตอนกลับมาเล่นตอนนั้นจำได้ว่าปีกเลเวล 70 นะครับ ลงดันปีกทุกวันวันละ 9 รอบนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ซื้อแอปเปิลที่ร้านลิงนะ วันละประมาณ 20 30 40 ลูกแล้วแต่วันนะครับ เพื่อที่จะแลก EXP ปีกมาอัพปีกนะครับ ปัจจุบันปีกอยู่ที่เลเวล 226 นะครับ ปีก 226 ตรงนี้ได้อะไรมาบ้างนะครับ มันจะได้อย่างต่ำๆเลยคือจะได้ HP นะครับมา 226 หน่วยนะครับ Attack 226 หน่วยเหมือนกัน แล้วก็ Defense 226 หน่วยนะครับ ปัจจุบันตอนที่ผมทำคลิปเนี่ย ปีกจะตันอยู่ที่เลเวล 300 นะครับ ไม่แน่ใจว่าอนาคตจะไปถึงเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นปีกเนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนจะต้องทำควรจะทำนะ ควรจะทำนะครับ เพราะว่ายิ่งปีกสูงยิ่งได้ stat เพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับ และนอกจากเราจะได้พวก HP นะครับ Attack แล้วก็ Defense ตรงนี้นะครับ เรายังมี skill ปีกอีกใช่ไหม skill ปีกจะมีอยู่ 3 แบบนะครับ ก็คือ Wing Fly ตรงนี้ก็คือเพิ่ม Movement Speed 45 หน่วยนะครับ ถ้าถึงเลเวล3นะ ในส่วนของ Wing Assault นะครับ ตรงนี้สีส้มเนี่ย ก็คือถ้าใครปีกถึงขั้นสีฟ้าแล้วเนี่ยนะครับ จะเพิ่มนะครับ damage 40%ในการตี1ฮิตนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้มันเกิดที่ฮิตไหนนั่นเองนะครับ และในส่วนของ Wing Protect นะครับ อันนี้จะติดสถานะ Protect ก็คือ Monster จะตีเราติดสถานะ Protect นะครับ ถ้าปีกใครสีฟ้าแล้วถึงขั้น unique แล้ว จะติด Protect 3 ครั้ง ก็คือตัวละครเราจะไม่ได้รับ damage เลยนะครับ 3 ครั้ง แต่ถ้าปีกใครสีขาว skill นี้จะบล็อกได้แค่ครั้งเดียวใช่ไหมครับ ถ้าปีกใครสีเขียวจะบล็อกได้ 2 ครั้ง ถ้าปีกใครสีฟ้าจะบล็อกได้ 3 ครั้งก็คือติดสถานะ Protect 3 ครั้งนะครับ นอกจาก skill ที่เพิ่มขึ้นนะครับ เรายังมี point นะครับ point จาก EXP ปีกที่สามารถอัพ skill ให้ปีกได้ด้วยนะครับ skill ของ Passive ของปีกตรงนี้มันจะเพิ่มอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของผมผมอัพเป็นสาย Attack แล้วก็สาย Defense นะ stat ที่ได้นะครับ ผมอัพเป็นตัวนี้นะDeep Blow Up นะครับ Deep Blow Up ตรงนี้ก็คือจะได้cri มา 10%แล้วก็ Normal Damage มาอีก 10%นะครับ ตอนนี้อัพได้เต็ม 10 แล้ว แล้วก็ในส่วนของDefense Training นะครับ Will Up ตรงนี้ผมได้ Defense มา 35 หน่วยนะครับ Damage Reduction มา 15 หน่วย แล้วก็ปฏิเสธ ACC อีก 100 หน่วยนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ skill Passive ปีกนะครับ จะได้ stat ตรงนี้มาด้วย ถือว่ามันคุ้มค่ามากเราได้ 2 ต่อนะครับ ในหน้าทั่วไปก็คือเราจะได้ stat ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ในหน้า Training ตัวนี้เราจะได้พวก skill เพิ่มเติมขึ้นอยู่ว่าเราอยากเรียนสายไหน ในส่วนตัวผมเรียนเป็น Attack ตรงกับ Defense ตรงนะครับ Attack ตรงกับ Defense ตรงเนาะ ต่อไปนะครับ ถัดจากปีกแล้วนะครับ สิ่งที่สามารถเพิ่มความสามารถหรือว่าเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวละครเราอีกอย่างนึงก็คือเป็น Medal นะครับ Medal ก็คือจะเป็นอีกระบบหนึ่งที่จะสามารถเปิดได้ตอนที่เรามีคลาส 20 เป็นต้นไปนะครับ อยู่ตรงนี้นะ Honor Medal นะครับ ตัวนี้ผมยังอัพไปได้ไม่ถึงเท่าไหร่นะครับ ก็คือยังถึงแค่ขั้น General นะครับ ถ้าตัวละครของใครนะครับ อัพถึงขั้นฮีโร่ได้เนี่ย ก็คือเราจะได้ stat ตรงนี้ออกมาเยอะมากนะครับ แต่ละช่องเราสามารถสุ่มรีใหม่สุ่มใหม่ได้นะครับ จนกว่าเราจะพอใจ แต่ว่าเวลาเรารีเนี่ยมันจะรีทั้งหน้านะ แต่ว่ามันก็มี item ที่สามารถรีได้ทีละช่องเหมือนกันนะครับ ดังนั้นถ้าใครไม่พอใจหน้าไหนเราสามารถรีหน้านั้นได้นะครับ ในส่วนตัวของผมก็จะทำไปเรื่อย แต่ตอนนี้นะครับทำได้ถึงแค่ขั้น General นะครับเลเวล10 แล้วจะขึ้น Commander แล้ว stat ที่ได้ก็จะเป็น HP นะครับ Defense Auto Heal นะครับ Add Damage Index Damage Reduction นะครับ Resist Crit แล้วก็ Attack ก็คือมันจะได้ตามที่เราสุ่มได้นั่นแหละนะครับ เราสุ่มเจอ skill อะไรเราก็จะได้ stat ตามนั้น ถ้าเราไม่พอใจ stat ตรงนี้นะครับ เราก็แค่รีแล้วก็ สุ่มใหม่จนกว่าจะได้ stat ที่เราพอใจนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Medal นะครับ ถ้าอัพถึงขั้นฮีโร่ผมบอกเลยว่า stat ตัวนี้จะได้เยอะมากๆนะครับ จะได้เยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวละครเราได้เช่นกัน ต่อไปนะครับ จาก Medal ก็จะเป็นในส่วนของ Merit นะครับ Merit ก็จะเป็นอีกระบบหนึ่งที่สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวละครเราได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมเคยทำคลิปไปแล้ว ในหน้า Merit เนี่ย ผมอธิบายอย่างนี้แล้วกันนะครับ ผมทำเสร็จแล้วคือหน้าหนึ่งคำว่าเสร็จแล้วคือออกมานอก war นะ แต่ว่าไม่ตันนะ ยังไม่ได้ตันหนึ่งหน้านะครับ ผมทำหน้าที่เป็นหน้าเจาะเกราะก่อนนะครับ มันจะมีอยู่4หน้าคือหน้าหลบนะครับ หน้าหลบนี่ก็จะเป็น เอ้ยอันนี้หน้าแม่นดิ ignore evasion เป็นหน้าแม่นนะครับ เป็นหน้าแม่น จะเพิ่มในส่วนของ attack rate แล้วก็ accuracy นะครับ ปฏิเสธ accuracy ก็คือจะเป็นหน้าหลบนะครับ หน้าหลบ อันนี้จะเป็นหน้าที่ 2 ที่ผมกำลังจะทำนะครับ หน้าแรกที่ผมทำก็คือหน้าเจาะเกราะนะครับ แล้วก็หน้าสุดท้ายจะเป็นหน้า defense ที่ได้ damage reduction แล้วก็ defense นะครับผมขออธิบายหน้านี้แล้วกัน หน้าที่ผมเลือกทำก่อนอันดับแรกนะครับ ก็คือหน้าที่ เราจะได้ค่าเจาะเกราะแล้วก็ค่า damage นะครับ ถ้าเราจะทำ merit ให้ออกไปใช้นอก war ได้โดยปกตินะครับ ต้องอธิบายอย่างนี้ว่า merit จะสามารถใช้ได้เฉพาะใน war นะครับ ถ้าใครที่ลง war เป็นประจำเราอัพแค่นี้ก็พอแล้ว อัพแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ในกรอบนี้นะ แต่ถ้าใครอยากได้สถานะพวกนี้ที่เราอัพเนี่ยนะ ให้มันออกมาใช้นอก war ก็คือออกมาใช้ใน dungeon เวลาเรา ไปลงดันหรือว่า PVP อยู่นอก war นะครับ จะต้องอัพ2แถวนี้ ให้ได้นะครับ จะต้องอัพ2แถวนี้ให้ได้สำหรับใครที่สงสัยว่ามันทำงานยังไงนะครับ สามารถหาดูคลิปในช่องผมได้นะครับ ในส่วนของ Merit ผมเคยทำมาแล้วนะครับ ลองเลื่อนหาดูนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Merit สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวละครเราได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวที่ออกมานอก war จะอยู่ในวงเล็บนี้ก็คือผมได้เจาะเกราะออกมา 61 หน่วยจาก Merit แล้วก็ Add Damage 36 นะครับจริงผมสามารถทำ Add Damage ออกมาได้อีกแต่ว่าผมไม่ค่อยสนใจค่า Add Damage เท่าไหร่ก็เลยเอาออกมาแค่ค่าเจาะเกราะนะครับ แต่ว่า ผมก็จะทำอยู่ดีแหละนะครับ ในอนาคตก็ต้องอัพค่า Add Damage ออกมาให้หมดนั่นแหละนะครับ แต่ตอนนี้คือยังดึงออกมาไม่หมด ดึงออกมาหมดเฉพาะค่าเจาะเกราะนะครับ อันนี้คือในส่วนของ Merit นะครับ ต่อไปนะครับ ถัดจาก Merit สิ่งที่สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้เราอีกก็คือจะเป็นหน้าสมุดหรือการรวบรวมหรือคอลเลกชันนั่นแหละนะครับ ในหน้าสมุดอันนี้เพิ่มเยอะมากนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าในหน้าสมุดเนี่ยต้องใช้เงินในการทำเยอะมากๆนะครับ เราถึงจะได้ stat ที่เยอะเหมือนกัน stat ที่ได้มีอะไรบ้างอ่ะ มันมีเยอะมากเลย <laughs> มันมีเยอะมากเลย ผมไม่สามารถอธิบายได้จริงๆ แต่ว่า ผมจะอธิบายคร่าวๆอย่างนี้แล้วกันว่า สมมติว่าในหัวข้อ dungeon นะครับ เริ่มจาก Lake Indus หรือว่าแบบพาร์ทของเราเนี่ย ถ้าเราทำเสร็จก็คือเอาของที่เขาอยากได้เนี่ยมายัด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 ใส่ไปใน quest นะครับ stat ที่เราได้จะอยู่ข้างล่างนี้ ก็คือ HP 100นะครับ ถ้าเราทำเสร็จถึง 30%มันจะมีขีดบอกนะ จะมีอยู่ 3 ขีดนะครับ เราจะได้ stat ก็ต่อเมื่อเราทำเสร็จไป 30% ในเลือด100 ถ้าเราทำ 30% เราจะได้เลือด 30 ถ้าเราทำเสร็จ 60% นะครับเราจะได้เลือดมา 50 เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราทำเสร็จไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ก็คือเวลาเรายัดไปอ่ะมันจะขึ้นบนขีดนี้อยู่แล้วนะครับว่าเราอัพไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์เราสามารถอัพไปเรื่อยๆจนกว่า เราจะมีเงินอัพมันนั่นแหละนะครับ ของผมก็จะทำพวกเนี้ยนะครับมี Lake Indus นะครับ Luna Station มีอะไรอีกอะหลายอย่างเลยนะที่ผมทำนะครับใครที่สนใจอยากจะทำตามก็สามารถทำได้นะครับส่วนมากผมใช้ stat ผมจะอัพ stat ที่ใช้ลงดันซะส่วนใหญ่นะครับนี่พวกนี้นะครับแล้วก็ผมเน้นไปที่ อะไรที่มันได้หลบหลีกนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Passive Rune หรืออะไรต่างๆที่ผมกล่าวมาเนี่ยตัวละครผมจะเน้นไปทาง สายหลบเป็นหลักนะครับก็คือเน้นหลบหลีกเป็นหลักอย่างเดียวนะครับเนี่ย Evasion ผมทำจนเต็มเห็นไหมได้ Evasion 150 ในหน้านี้นะครับ เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับมีเยอะมากในสายลงดันแต่ถ้าเราอยากดูโดยรวมนะครับว่าในหมวด dungeon เนี่ยเราได้ stat อะไรบ้างเดี๋ยวผมให้ดูนะครับในสิ่งที่ผมอัพไปนะทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหม Lake Indus 100% Luna Station 100% นะครับเนี่ยมันจะเป็นชื่อดันที่เรายัด quest ไปนะครับแล้วมันบอกว่าแต่ละดันอะเราสำเร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วบ้างนะครับอย่างที่บอกนะ เราจะสามารถ ได้ stat จาก quest ก็คือต้องทำไปอย่างน้อย 30% นะครับจะมี 30 60 แล้วก็ 100 นะครับ100 คือต้องยัดให้ครบเลยในสิ่งที่เขาต้องการนะครับในสิ่งที่เขากำหนด stat ที่ผมได้นี่ตามนี้ คือไม่ใช่น้อยๆนะ เนี่ยถ้าโดยรวมถ้าเอารวมกันนี่คือเป็น stat ที่เยอะมากๆนะครับแต่ถามว่าผมทำไปใช้เงินไปเยอะก็ต้องบอกว่าใช้เงินไปเยอะมากเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าก็พยายามหาทำอันที่มันราคาถูกสุดแล้วก็ได้ stat ที่คุ้มสุดนั่นแหละนะครับ stat ที่คุ้มของแต่ละคนไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับเป้าหมายนะอันนี้คือสิ่งที่ผมได้จากคอลเลกชันหน้า dungeon ต่อไปจากหน้า World นะครับหน้า World ที่ผมทำเสร็จไปแล้วนะครับ ที่ได้ stat ออกมาก็จะมี Fort Luna Undead Ground นะครับมีอะไรเงี้ยเล็กไซ พอนตัสเฟอรัมนะครับแล้วก็มีอาคารเทรสแล้วก็ซาเนลิเนียนะครับ stat ที่ได้มี Attack 5 Defense 15 Defense Rate 140 Evasion 120 นะครับคี2เจาะเกราะ8อันนี้คือ stat ที่ได้จากหน้า World นะครับต่อไปหน้า Special นะครับโอ้โหเยอะมาก ในหน้า Special เนี่ยเป็นหน้าที่มี stat ที่น่าสนใจเยอะมากแต่ว่าผมยังทำไม่เสร็จนะครับก็คืองบยังไม่พอ เพราะว่าการที่จะทำให้ถึง 30% เนี่ยต้องใช้งบเยอะมากๆนะครับในแต่ละส่วนที่อยากได้นะ <laughs> ตอนนี้ที่ทำเสร็จก็จะมี craft suit craft glove craft boot นะครับ มี Frost Wing แล้วก็มี bike นะครับได้ stat คือ HP 75 Defense 21 นะครับปฏิเสธ AC 60 แล้วก็ปฏิเสธเจาะเกราะ9เจาะเกราะอีก 18 นะครับนี่คือสิ่งที่ทำแล้วก็ได้ stat มา <laughs> สิ่งที่ยังไม่ทำอีกเยอะมากครับถ้าทำหมดนี้ก็น่าจะหมดเงินโอ้แค่คอลเลกชันเนี่ยบอกเลยว่าหมดหลายแสนแล้วนะครับ ในส่วนบอสยังไม่ได้ทำนะครับยังไม่ได้ทำไม่ใช่ยังไม่ทำหรอกคือยังไม่มีปัญญาทำต้องบอกอย่างนี้ละกัน อันนี้ก็คือในส่วนของสมุดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นทั้งหมดทั้งมวลที่เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวละครของเราในเกมคาบาลแล้วนะครับ แต่ถ้าผมตกหล่นตรงไหนเพื่อนๆสามารถบอกได้นะครับว่ามีส่วนอื่นอีกไหมที่สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวละครเราได้บ้างนะครับ ก็คิดว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับ สามารถนำไปปรับใช้ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับตัวละครของตัวเองได้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย